อ่า เพลงนี้เป็นเพลงลาวเนาะ อ่า ลูกไปเรียนอยู่นครหลวงเวียงจันทน์ และก็ได้ยินข่าวจากหมู่จากครูว่าลูกติดยาลูกบ่ดี แต่ที่จริงบ่แม่นความจริงเนาะ ฟังเบิ่งเนาะ ความรู้เอ่อบ่แม่นบ่แม่น แม่สุดที่ฮัก ฝากข่าวแม่ด้วยจดหมาย เรื่องข่าวคราวเป็นข่าวร้าย ที่คนกล่าวเป็นข่าวมา ว่าลูกติดเสพ ดมกาวเขาเสพยาบ้า จากข่าวร้ายนี้นะ แม่เอ๋ยอย่าได้น้อยใจ ลูกยังตั้งมั่นในการศึกษา เงินที่แม่ฝากมา ลูกจะอดหอมยอมใจ แพงไว้ซื้อซอซื้อปากกาส่วนเหลือก็เก็บไว้ อีกภาคค่ำลูกยังได้ จ้างเรียนเพิ่มภาษา เงินคำก่อนแม่จะได้มันมา แม่ต้องอดสา ทุกข์ยากลำบากแม่ทน ขายเป็ดขายไก่ เว้ามามันน่าดีตน ลูกเกิดมาเป็นคน พอฮู้คุณค่าน้ำนม แม่สุดที่ฮัก จากใจลูกชายคนนี้ จะตั้งใจเรียนให้ดี ให้สมที่แม่เลี้ยงมา สมค่าน้ำนม ให้สมน้ำผักน้ำปลา เป้าหมายที่ลูกตั้งตา คือใบปริญญานะแม่เอ๋ย